เฮ้ยเออเรา ลงไปก่อน น่าจะวีล่าออกว่ะ โอ้ ลงสองตัวนี้จะสู้ได้หรอกมั้ง มันก็เป็นแค่คีปเลนนี่ น่าจะสู้ได้อยู่หรอกเออ ใส่ให้ตัวนี้แล้วกัน Berserker โอ้ นี่สิที่ต้องการ เพราะผมจะเล่น Berserker ช่วงต้นเกมนะ จน late game เลยแหละ อ้าว เออเราได้อันนี้ ได้ Berserker ว่ะ บอกเลย เออเราคนนี้สับรัวๆไม่มีละอุ้ยทำไมมันเด้งเลือดน้อยจังวะ มันเล่นสายอะไรอ่ะ อ๋อพิวล่า อ้าว เอมิลี่ได้นี่ โอ้โห อุ้ยฟอน โอ้โห โอเค เหมือนต้นเกมจะสู้ โอ้โห สี่ warrior เฮ้ย เกินไปว่ะ ลองยอม lose streak ต้นเกมแล้วกันนะ โอเค เหมือนผมเริ่ม โอ้สามรอบแล้วนี่ โอ้ คนเล่น assassin ว่ะ หวังว่าจะไม่เจอคน assassin ตอนนี้แล้วกันเนาะ ไม่เหมือนคนสองจะเล่นสาย warrior นะ บอกเลยว่า late game เขาอาจจะสู้ไม่ได้นะ ยังไม่เคยลองเล่นกับ warrior เลย แต่ตัวผมนี่ มีอาร์อินคอยแบกได้อย่างเดียวอะ เพราะมี อาร์อินตัวที่เวลสองนะ โห สู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย สู้ได้ว่ะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย เออ โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ เอานี้ว่ะ ให้ยื้อได้นานๆหน่อย อุ้ย เจอที่หนึ่งว่ะ เตียซัสซิน นี่แต่ตัวเวลหนึ่งนี่จะกลัวอะไรวะ มีอะไรต้องกลัววะ มีอะไรต้องกลัว อ๋อมีแพ้ที่ต้องกลัว โห จะสู้ไหวไหมวะเนี่ย เลือดเหลือเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย ตัวผมไม่ค่อยออกเลย โอ้โห เจสซินอีก นี่ได้วะ มัน นี่ โอ้โห ไอ้นี่นี่ว่ะ Shadow Hand ช่างมัน ตัวมันอ่อน โอ้ มันเอาเออรอมาให้ผมเยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ย โอเมน โอ้ ต้องทำแบบนี้วะ เฮ้ย ชนะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ชนะได้ว่ะ โอ้โห เริ่มมาแล้วสายนี้ โอ้ ทำไมเขาไม่อัพเวลวะ เฮตี้อินเวนเตอร์เนี่ย โอ้ หนังสือตัดเลือดว่ะ ใส่ให้ใครดีวะ เคยรอเหรอ มันจะใส่ตัวอะไรแล้ว โอ้โห ทีตอนต้องการนี่ไม่มานะ อืม ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ที่หนึ่งเขาหกแอสซัสซินแล้วว่ะ เร็วจังวะ เอาเลย ฆ่ามัน เอ้ย สับ ได้ไหม ไม่ ไม่ให้เตะไม่เคี้ยวอ่ะ เฮ้ย สวยแล้ว รอดเลยวะ ขอเถอะ ไม่ได้ว่ะ โอ้โห อาจจะต้องใช้แบบนี้วะ เมเรียนออฟทรอยเหรอ โอเคเอามาก่อนเผื่อใส่ให้วอลคาร์ด อู้เทล ใส่ให้เทลเลย โอ้ ไปตีอินเวนเตอร์ว่ะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าทำไมเหมือนบางทีเทลมันตีแล้วมัน stamina ไม่เด้งเนี่ย เนี่ยบอกการโจมตีปกติจะฟื้นฟูพลังงาน สิบหกเปอร์เซ็นต์ บางทีสงสัยอยู่นะ สงสัยว่าทำไมผมต้องคิดอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย แกฟฟินี่เหรอ อัพเวลไปก่อน เสียดายอย่างเดียวคือเปต้ายังไม่ออกมาเลย โอ้มีคนแย่งเปต้าไปด้วย อือหือหกแอสซัสซิน เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ว่าจะแพ้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตีเร็วกว่า เฮ้ย คนนี้มันยังไม่แพ้เลย หกแอสซัสซินว่ะ เดี๋ยวก่อนเถอะ รอโวขาดมาก่อน เดี๋ยวได้หนาวแน่ จริงๆ late game เดี๋ยวผมไม่น่าได้ใช้เทลอ่ะ หรือ ไม่ทันว่ะ ว่าจะเอาแกฟฟินี่ลงแทนเทลนะ แต่ไม่น่าทันว่ะ โอ้เดวอนฮันเตอร์ เอาดิ อ้าว อติสวย โอ้โห มาหลอกไม่ได้ช็อก โอ้โห อ๋อโอเมนสอง อยากได้โวขาดแล้วเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสน้อยเนี่ย ถ้าผมได้โวขาดอาจจะเอาเทลออกว่ะ ใส่ตัวอะไรดีวะ คิดไม่ออกเลย ใส่ให้เออรอไปก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยอยากลองดูว่ะ มันจะได้หรือเปล่าวะ ใส่นี้ให้เออรอหน่อย โอ้ยว้าวไฮ โอเคเวฟหน้าเราขึ้นเวลแปดได้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ตัวเวลหนึ่งทั้งนั้นเลย ไปโดนตัดเลือดว่ะ เฮ้ยไอคนนี้นี่ว่าเอาเปต้าผมไปเนี่ย นี่ไงแย่งเปต้าต้องได้รับบทลงโทษ ต้องรับบทลงโทษ นี่ไง แย่งเปต้าใช่ไหม สมุดเขียว นี่ก่อน โอ้โหอยากได้วอลคาร์ดนะ เฮ้ยมาแล้ว ยังไงดีวะ เออล็อกไว้ก่อน คิดไม่ออกคิดไม่ทันหรอกอุ้ย เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อน คือ assassin หกเฮ้ย กี่ตัววะ อ๋อ ไม่ถึงหก อ้าวมันเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็สวยดิ เทลชอบเส้นตรง เพื่อเออลองขึ้นเรื่องสามได้วะ เอาม้าลงเลย แล้วก็เอานี่ให้ม้า เอาทอยให้ม้า แล้วก็ตัดเลือดให้ม้า ขายดีไหมวะ แกฟนี่ late game อาจจะดีกว่าวะ ทำไมเปต้ายังไม่ โอ้โห เปต้า สามบ้านเลย ทำไมผมไม่ได้เปต้าเนี่ยฮะ อ้าว คนนี้ มันแย่งเปต้าผมว่า เฮ้ย มาเลยวอลคาร์ด เล่นมัน เอ้า โดนเผาตาย ไม่สวยแล้ว ไม่ได้ เฮ้ย ได้ไหมนะ เฮ้ย มันชาร์จแล้วนะ เฮ้ย โอ้ ไม่ทัน โดนเลยว่า เบต้า มันออกอะไร โอ้ มงกุฎ เหลือเก้าตัวว่ะ แคปมา มันไม่น่ามีใครเล่นโอเมนหรอกมั้ง อุ้ย เฮ้ย เจออันดับหนึ่งว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ หัวขาดสับมัน สับมัน หัวขาด เออ สวย เลือดลดสักที หลังจากที่รอมานาน สุดท้ายเลือดก็ลดสักที โอ้ แต่ละตัว อัพเวลเก้าก่อนแล้วกันเนาะ อ่า เปต้ามาแล้ว ตัวสุดท้ายน่าจะลงแคปเฟนี่นะ เฮ้ย เออ เปต้า เป่ามัน เอาดิ เอาดิ เออ ฆ่าเออฆ่าได้สวย เออ โอ้ ทำไมมีคนเล่น Warrior เต็มเลย ขายแก๊กทิ้ง เอ้ยเฮ้ยเทลมันออกอะไรบ้าง เทลมีตัดเรื่องโอเค เตรียมตัวโอนตัดเลือดได้เลย โอ้โห มันรู้งานนะ แคฟินี่ ลงเพิ่ม ตัดเลือดใส่ให้แคป นี่ก็ใส่ให้แคป เลขหกแอสซัสซิน โอเค เออสะอาดวันนี้ สวย เอ่อ สวยจริงเหรอ เฮ้ยมันเอาตัวอะไรมาวะ ตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวเอนโซ อยากได้วัวขาดอีกตัวหนึ่งอะ โอ้นี่มาก็ได้วะ ไม่รู้จะทำไงดี เจ้าไก่อาก็สู้กับแอสซัสซินไม่ได้อีกอะ ผมว่าต้องใช้แผนนี้แล้ววะ แต่เราเพิ่งเจอแอสซัสซินไป วางดักไว้ก่อนแล้วกันเผื่อเจอสำรอง อ๋อไม่วะ อืม เส้นตรงแบบนี้ดิที่ชอบ อ้าว มาหลอกคิดว่าจะรอดเหรอ โอเค ไอเทมมาแบบนั้นเนี่ย เออ เอานี้มา ใส่ให้แคปเลย เออ วอคาด เอาเปต้ามาก่อนแล้วกัน ใส่โอเมนก็ได้วะ มาเลยตีแอสซัสซิน เล่นมีแคปว่ะ เอาเอนโซตีฟรีฝั่งขวา เฮ้ย สวยแล้ว โอ้ย ต้องมีตัวหนึ่งไปล่อเอนโซว่ะ โอ้ซิลสามไอริสามเอนโซสาม อาจจะต้องส่งม้าไปว่ะ วางแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย กระโดดอะไรสิหลวงดิ เออเนาะ อ้าว สาดแบบนี้ เอาได้ไหม เออ สวย แผนนี้ได้ว่ะ เอาขาดไปให้เอนโซตี นาคอสมีเจ็ดตัว อันนี้ โอ้ ว่านาคอสมันก็จะสามวะดิ อ้าว นี่ไงล่ะ ปล่อยเอนโซไว้กับโบคาดเหรอ เอาดิ เออ เอาอะ เอ้ย โบคาด โบคาด ยังได้อยู่ เออ เอาดิ นี่ไงล่ะ โบคาด เอ้า สตันว่ะ อุ้ย มันยื้อ ยื้อนานจัดอะ เสมอเลย อ๋อ โบคาดมีอะไรบ้าง มี ต้องใช้ตัดเลือดจริง อย่างนั้นไม่ได้ว่ะ อ้าว เออ เราสามแล้ว เฮ้ย โอ้ ตัดเลือดมาพอดี ตามต้องการเลย ใส่ตัวอะไรดี เอาความแรงสกิลใส่เพิ่มแล้วกัน ตอนนี้ เฮ้ย นาคอสมันสามว่ะ แต่แล้วไงอ่ะ มาดิ เอ้ย ไม่ทัน โอ้โห ชิบหายแล้ว เอนโซ โอ้แพ้เลยว่ะ โอ้ถ้าเอนโซมันได้นี่นะ บอกเลยชนะแล้วเนี่ย ไม่ใช่วัวขาดอะ โอ้วัวขาดไม่ได้สับ สับแล้วแต่มันสับแล้วเท้าไม่เหยียบพื้นเลย โอเค ได้ที่สองว่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ